ก็สวัสดีเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมา ตัดแต่งกิ่งแล้วก็มัดนะคะ มัดรวบแบบนี้นะคะ เพื่อไม่ให้ ต้นเขาล้มนะคะ หรือเอ็นเอียงไปไหนนะคะ ให้เขาแข็งแรงก่อนแล้วเราค่อยมาแก้เชือกนะคะ นี่ตัดแบบนี้อันนี้ตัดแต่งอันนี้ต้นตรงเราไม่ได้มัดนะคะ แต่บางต้นมันจะเอียง ลง อันนี้เป็นตอที่13ตอที่13อายุ แต่ตั้งแต่เดือนตุลาก็จะอยู่ที่ ตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนานะคะ มีนาก็จะ5เดือนนี่5เดือนแล้วนะคะ แล้วก็จะมาตัดแต่งแบบออกแบบนี้นะคะ ตัด แต่งกิ่งแก่งใบออกนะคะ ตัดที่ต้นที่ไม่แข็งแรงออกนะคะ แล้วเราก็จะมัด เอาเชือกมัดนะคะ นี่ใช้เชือกฟางเรานี่แหละ มัดรวบให้เขา ต้นตรงนะคะ อันนี้ก็จะได้เผื่อ กำจัดหญ้าอะไรด้วยได้ง่ายนะคะ นี่ตัดแต่งให้มันโล่งนะคะ ให้ได้พุ่งเร็วหน่อย เพราะว่าปีที่แล้วเราไม่ได้ทำอะไรเยอะ แต่ปีนี้เราก็ มาจัดการ มีเวลามาจัดการพอสมควรนะคะ ตอนนี้เรายังไม่ได้ตัดแต่งนะ นี่ ยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราตัดแต่งเสร็จแล้วเราจะมาให้ดูอีกทีนะคะว่า ตัดแต่งเสร็จแล้วมัดเรียบร้อย นี่ความเป็นระเบียบเรียบร้อยมันก็จะมานะคะ ก็จะดูสะอาดหูสะอาดตาขึ้นนะคะ ตรงนี้ต้องเลาะใบออกอีกนะคะเลาะกิ่งออกอีก ยังไม่โล่งเท่าไหร่เพราะถ้าไม่โล่ง ต้นยูคาเราจะล้มนะคะ เดี๋ยวรอชมกัน ทำไปเรื่อยๆนะคะ เราไม่เร่งรีบนะคะไม่ได้จ้างคนมาเราทำเองนะคะ ตัดแต่งไปเรื่อยๆ สวัสดีจ้า